สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนอิน สตอรี่ครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ที่พามาเปิดราคาควายครับผม นะครับ เปิดราคาควายครับ เพิ่นว่าอยากขายควายครับ ก็เลยมาเปิดราคาควายให้เพิ่นครับผม พิกัดกาอยู่ที่บ้านป้าหวายนะครับตำบลตาดทองอำเภอศรีถาดจังหวัดอุดรธานีครับผมนะครับ คือ พ่อใหญ่กิจนะครับผม เพิ่นอยาก เปิดเพิ่นอยากขายควายครับผมเพิ่น ว่าอยากขายควายเถือกควายเถือกน้อยครับผมอายุปีกว่าๆนี่แหละครับ นะครับควายของเพิ่นทั้งหมดก็มีอยู่สามตัวครับผมก็คือแม่แล้วก็ แล้วก็ลูกอีกสองตัวครับผมนะครับ สำหรับลูกตัวนี้เป็น เพศแม่ครับผม นะครับ เพิ่นบอกว่ามาเฮ็ดคลิปให้แน่ครับเพิ่นอยากขายควายครับผม ถ้าเถื่อมีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยากได้ควายไปเลี้ยงครับผมเป็นควายเพศผู้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวก็ มาเบิ่งกันเลยครับ
พอมันพอมันเป็นพอพันธุ์ วางออกอยู่ที่กัน
คือ นี่ครับอายุปีกว่าๆครับ เพิ่นกับเพิ่งได้น้องครับผมอายุกับประมาณปีกว่าๆครับผม เป็นควายเพศผู้ครับขายให้ไถนาเป็นนะครับเด้อครับ กะสายเลือดเพิ่น พร้อมตัวใดก็จิต ครับ พอเพิ่นเป็นเจ้าเพชรทองครับผมนะครับ
พอมันเจ้าเพชรทอง
แต่ว่าแม่ก็เป็นแม่บ้านๆนะครับผม แม่กับแม่บ้านๆนะครับผม เพิ่นก็อายุปีกว่าๆครับ นะครับ ไถไฮไถหน้าเป็นเลยนะครับเด้อเป็นเสือกเป็น นั่นแหละครับ ไถไฮไถหน้าก็ได้แล้วครับผมขี่ก็ได้ครับ นะครับน้องเพิ่นนะครับ น้องเพิ่นเป็นเพศแม่เพิ่นบ่ทันขายนะครับเพิ่นจะขายตัวโตนี่ครับตัวอ้ายนี่ครับผม เป็นลูกเจ้าเพชรทองครับผม อายุกับปีกว่าๆครับ ส่วนสูงก็ร้อยสามสิบ สามสิบสามนะครับสามสิบสามบวกลบประมาณนี้ครับผมควายแค่อายุปีกว่าๆครับผม ก็ยังยังโตได้อีกหลายครับผม ยังโตได้อีกครับผม เล็บเท้าเพิ่นก็ดีนะครับ เล็บเท้าใหญ่ครับผมแข้งขาใหญ่ครับผม มึงครับ เล็บใหญ่เลยครับขาเพิ่นใหญ่เลยครับผมแข้งขา ครับ เป็นควายบ้านๆนะครับผม ถ้าสำหรับผู้เอาไปพัฒนาต่อยอดก็น่าจะได้ครับผมเพราะว่าคนมีสาย เลือด ของสาย ควายงามควาย พื้นบ้านเฮาควายพันธุ์พื้นเมืองเฮานะครับผมอนุรักษ์ควายไทยเฮานะครับผม เป็นควาย แค่ปีกว่าๆนะครับในซ้ำนี้ก็ถือว่าโอ้ตัวใหญ่ครับโครงสร้างเพิ่นดีครับผม นะครับ ถ้าเต็มควายมา สามปีถึง สี่ปีเนี่ยโอ้ผมว่าง่ายเลยครับสูงเลยนะครับผมน่าจะได้ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบครับผมยศยศจ้ะ เป็นเสียบนะครับผม สำหรับเกษตรกรคนไหนนะครับกำลังมองหาควายนะครับเป็นควายเพศผู้ครับผม กะ ลองโทรมาสอบถามเพิ่นได้ครับคือเพิ่นอยากขาย เพิ่นเปิดไว้ ห้าหมื่นห้าครับผมนะครับก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ครับผม นะครับ สำหรับเกษตรกรคนไหนนะครับ ที่สนใจนะครับอยากได้ควายไปพัฒนานะครับผม เป็นควายเพศผู้นะครับใส่ไถไฮไถหน้าก็ได้ครับผม เพราะว่าเพิ่นเป็นเชือกแล้วครับแล้วก็เป็น ขาดเป็นไถแล้วครับผม นะครับ เจ้าของเพิ่นก็ใส่ไถหน้าครับไถหน้ากับแม่เพิ่นนะครับผมไถทุกเช้าแล้วครับผมทุกมือครับผมไถสลับกันนะครับ ถ้าเต็มควายมาเนี่ยตัวบ่น้อยครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้แล้วครับร้อยสามสิบกว่า ครับบ่น้อยครับผมนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องคนไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวสิทิ้งเบอร์โทรไปครับผมโทรมาสอบถามเลยครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ผู้ที่เขามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องคุณอินนะครับผมเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ